วันนี้ควงกันมาเปิดตัว
ยังไม่ได้เปิดตัวครับผมยังครับผมก็เรายังก็เป็นเพื่อนที่รู้ใจกันอยู่ครับเพราะยังไม่ได้เลื่อนขั้นไปถึงขนาดนั้นนะครับก็เป็นจังหวะที่เขาติดต่อมาพร้อมกันมากกว่าครับผมแล้วเราก็เลยได้ทำงานร่วมกันมากกว่าครับ
ค่ะ
ล่วงหน้ามาก่อนใช่ไหม
คือรู้ครับก็คือรู้ว่าเป็นเขาอยู่แล้วครับก็คือเราต้องแยกแยะครับงานก็งานเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวครับอันนั้นก็แล้วแต่ธันวานะครับผม <laughs> ใครครับอ๋อ
เขต ฮะ
ธารเขตโอ๊ยไม่ผมยังไม่เปิดตัวไง
ไม่ได้เปิดตัว
ไม่เปิดตัวเป็นจังหวะที่เรามาทำงานด้วยกันมากกว่าครับ
แต่เรียกว่าสนิทกันสุดเลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับ ก็ว่าไง
ก็ใช่ค่ะก็อย่างที่เขตบอกก็คือเหมือนเป็นเรื่องของการทำงานแล้วเป็นจังหวะพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็พี่เมย์ก็เป็นพี่ที่แบบอยู่ในกลุ่มเราก็เลยโอเคตกลงมาแล้วเขาตัวเขาเองก็ชอบมอไซค์อยู่แล้วมันก็เลยเป็นจังหวะมากกว่า
ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมก็ค่อยๆว่ากันไปทีละ step อะครับ
เรื่องอะไรอะคะอะไรผู้ใหญ่ห้าม
ครับ
ไม่ได้ระยะเวลามันยังไม่ได้แบบว่ามากที่ขนาดจะมาพัฒนาอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม ครับผม
อยู่ใน step ที่แบบดูดูกันไปก็ยังเป็นเพื่อนกันไปก่อน
ดูกันไปครับผมให้กำลังใจกันไปครับผม
แต่ผู้ใหญ่
โอ๊ยไม่หรอกครับผมไม่หรอกไม่
ไม่นะคะก็เราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยค่ะใช่
น่าจะมีครับ <laughs> ครับ เขา เก่งของเขาอยู่แล้วฮะ